บรรยากาศยามเช้ามารอใส่บาตร รอใส่บาตรที่วัดบ้านตาด มาแต่เช้าเลยเด้มื้อนี้ มาแต่เช้าเลย ออกจากบ้านตี 5 ตี 5 กว่าๆ มาถึงนี้ก็ตี 5 กว่า วันนี้ก็ตั้ง 6 โมงแล้วละ ตอนนี้ก็ได้ ว่ามาแต่เช้าเลย มารอใส่บาตร คนหลายคัก คิวยาวเลย คิวรอใส่บาตรยาวเลย ที่วัดป่าบ้านตาด มีสองคิวเด้ ทางหนึ่งอยู่ฝั่งพุ้น ทางพุ้นก็มี ทางโน้นก็คิวยาว ขนาดแต่เช้าคนก็มาหลายแต่เช้าเลยเด้อ มาแต่เช้าเลย มาเยอะแต่เช้าเลย ทางหลังก็คิวยาว รถจอดหลายๆ นี่รถน้ำพระพุทธมนต์ หลายคันจอดยาวเลย
ตัดไปใส่ของแม่เอ้ย ทางนั้นก็ยาว หลายรักหลายใจ
ทางพุ้นก็ยาวคือกัน ฟังทางพุ้นยาวเลย เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ใส่แล้วก็เสร็จแล้ว บรรยากาศบ้านตาด